สวัสดีครับผม สวัสดีครับ เจอกันเย็นๆครับวันนี้ ไม่เย็นดิ ก่อนเลิกงาน ประมาณ เกือบสี่โมงนะ เดี๋ยวผมขออนุญาตปรับกล้องสักครู่ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ขอปรับกล้องสักครู่หนึ่ง วันนี้นอกสถานที่ครับ เอ่อ วันนี้จะมาพูดถึงเกี่ยวกับเรื่อง เสา เสาแขวนตะเกียงนะครับ Camping Talk อพลพัฒน์ พูดเกี่ยวกับเสาแขวนตะเกียงนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ เดี๋ยวให้ดูก่อน วันนี้ผมมีมาสองอันก็คือ อันนึงจะเป็นยี่ห้อ Campingmoon นะฮะ ส่วนอีกอันนึงจะเป็นยี่ห้อ Coleman นะครับผม วัสดุสองชนิดที่ต่างกันอยู่แล้ว อ่า ถ้าเป็นของ Coleman จะเป็นอลูมิเนียมเป็นสามขานะครับ ส่วนถ้าเป็นของ Campingmoon เนี่ยสแตนเลสจะเป็นเสาเดียวไม่มีขานะฮะ การใช้งานก็ต่างกัน อยู่ที่ว่าท่านชอบแบบไหนนะฮะ ผมก็จะมาเล่าให้ฟังคร่าวๆ แล้วก็เอาไปเป็นข้อมูลตัดสินใจสำหรับในการซื้อแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันอันแรกก่อนแล้วกัน อันนี้ครับผม Coleman นะฮะ เป็นเวอร์ชัน Japan Coleman เจ พี เดี๋ยวแกะให้ดูก่อน หน้าตาเป็นไง มันจะมีซองใส่มาให้ แล้วก็จะมีแถมอ่าที่เป็น สมอบกให้สามอัน แต่สมอบกเป็นอลูมิเนียมนะสวย แต่ว่าของผมทำหายไปแล้วล่ะ มันจะแถมให้อยู่สามอัน เอาไว้ตอกใส่กับขา นี่หน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ เป็นขา อ่า ตรงสีดำนี่น่าจะเป็นเหล็กนะฮะ ส่วนที่เป็นสีเงินเงินนี่ก็คืออลูมิเนียม แล้วก็ จะมี ตัวนี้ไว้แขวนตะเกียงได้ ก็ตรงขามันจะมีรู เห็นไหมฮะ มีรูแล้วก็จะมีเชือก ตัวรูนี่คือเราสามารถที่จะเวลาเรากางแล้วเนี่ย เราก็ตอกสมอบกลงไปเพื่อที่จะยึดไม่ให้ตัวขามันล้มนะครับ เพราะว่าตะเกียงมันมีน้ำหนัก นะฮะ อันนี้คือจะเป็นของ Coleman นะครับ ของ Coleman นะ เดี๋ยวให้ดูอีกอันหนึ่ง Campingmoon ไหน ยี่ห้อ นี่นะครับ เป็นสแตนเลส ถ้าแปลเป็นไทยก็ ตั้งแคมป์กันบนดวงจันทร์นะครับ <laughs> อันนี้จะมาเป็นสแตนเลส นี่ เห็นไหมฮะ พอดีกล้องผมมุมมันไม่ค่อยกว้างเท่าไหร่ เป็นสแตนเลส จะกางได้ จะแขวนตะเกียงได้สองฝั่ง นี่นะฮะ ได้สองดวงเป็นอย่างนี้นะครับ เสาตะเกียง Coleman หาไม่ได้แล้วนะครับ ตอนนี้ขอบคุณมากครับสำหรับท่านที่แจ้งข้อมูลนะฮะ อันนี้จะเป็นอันนี้จะเป็นตัวนี้จะเป็น Campingmoon นะครับ Made in China ครับผม Made in China แขวนได้สอง สองอัน เดี๋ยวผมขอเก็บสักครู่หนึ่งก่อน มันเก็บยังไง พอดีเพิ่งได้มายังไม่ได้ทดลองใช้เลย ยังไม่ได้ทดลองใช้เลย นะครับ เพิ่งได้มา ก็เลยไม่รู้ว่ามันใช้งานยังไง เดี๋ยวจะผมจะลองวันนี้แหละ มันพับเก็บยังไงเนาะ อืมแปลกดี อย่างนี้หรือเปล่า อ๋อ นี่มาอย่างนี้เหรอ มีปัญหามากเลยอ่าโอเค นี่ครับ นี่นะฮะ ปลายจะเป็นปลายแหลม ปลายแหลม เห็นไหมครับ ไม่มีขานะฮะ ซึ่งซึ่งซึ่งจะต่างจากตัวของ Coleman อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดูกัน ของ Coleman ก่อนละกัน เดี๋ยวผมกาง Coleman ก่อน ไม่รู้จะเห็นหรือเปล่านะครับ เพราะว่ามุมกล้องผมมันไม่ค่อยกว้างเท่าไหร่ เดี๋ยวขออนุญาตปรับกล้องสักครู่ ลดตรงอีกนิดนึงแล้วกัน อ่า โอเค โอเคนะฮะ นี่นะครับ Coleman ก็ ไม่ยากนะฮะ Coleman ข้อดีมันก็คือว่า เราสามารถกางบนพื้นที่เป็นพื้นแข็งได้ที่เราไม่ต้องตอกสมอบก นะครับ ถ้าเราไม่ได้ ถ้าเราไม่ได้การยกสูงมากเราก็ที่จะ มันก็จะดีตรงที่ว่ามันไม่ล้มนะครับ เหมาะมากเลย ก็คล้ายๆขาล่มเนี่ยฮะเห็นไหมฮะขาล่ม นะครับ แล้วก็จะมีตัวนี้มันจะกด มันจะกดนะฮะ กดปรับระดับได้ ด้านหลังจะมีมันจะมีเป็นรู ไม่รู้เห็นไหม นี่เห็นไหมฮะ อันนี้อันกลางนะครับ จะเป็นรู แล้วก็เลื่อนได้ เลือกเลือกความสูงต่ำได้นะครับ จะมีสามท่อน นะฮะเดี๋ยวผมกางเทียบกันแล้วกันว่าอันไหนสูงกว่า ไม่ค่อย เลนไม่ค่อยกว้าง เลนไม่ค่อยกว้าง ไม่รู้มองเห็นทั่วหรือเปล่า น้ำหนัก Coleman เหรอฮะ เบาครับ เบา ไม่หนักมาก นี่เห็นไหมฮะ อันนี้มองเห็นไม่สุดแล้ว นี่นะครับ Coleman ก็กางง่ายครับ เรากางขาเรามาเสร็จแล้วก็มันจะมีเกลียวหมุนล็อกไว้ แล้วเราก็ตั้งได้เลย แล้วตรงปลายมันจะมีรูให้เราตอกสมอบกนะครับ ให้เราตอกสมอบก สามขาเนี่ย มันก็จะทำให้ ตะเกียงมันเวลาเราโหลดหนักๆ มันก็จะไม่ล้มลงมานะครับ อันนี้คือข้อดีอีกอย่างหนึ่งของ Coleman นะครับ มีถุงเก็บให้ ทีนี้เรามาดูของ Campingmoon Campingmoon นี่มันจะ คล้ายๆกับของ Snow Peak นะฮะ คล้ายๆกับของ Snow Peak คือปกติเวลาเราใช้เราไม่มี ผมเห็นดูในคลิปเขาจะเอาก้านมันกระทุ้งลงไปในตัวเนี้ย แล้วก็จะตอก เดี๋ยวผมจะลองทำให้ดู เดี๋ยวขอปรับกล้องสักนิดนึง น่าจะเห็นนะครับ นี่นะฮะ เห็นไหมฮะ แล้วก็คลายเกลียวตรงนี้ออก แล้วเราก็กระแทก นี่ฮะเรียบร้อยแล้วครับเห็นไหมฮะ ก็กระแทกแบบนี้นะครับกระแทกลงไปมันก็ปักแล้ว ก็เหมาะสำหรับที่ ดินไม่ดินไม่แข็งมากนะครับถ้าดินแข็งนี่อาจจะแย่นิดนึงนะครับ ส่วน Campingmoon นี้น้ำหนักค่อนข้างเยอะนะถ้าเทียบกันแล้วแล้วก็ยาวกว่าตัว Coleman อ่ะ ก็กระแทกลงไปอย่างนี้แหละครับ มันถอดออกเป็นชิ้นๆได้นะตรงตัวตัวของไอ้ตัว Campingmoon เนี่ย ตัวท่อนบนสุดจะเป็นเหล็กตันนะครับ ที่เหลือก็จะเป็นเหล็กท่อธรรมดา อ่าเดี๋ยวผมยืดดู ของ Coleman ได้ความสูงมากกว่านะครับ ไม่รู้จะเห็นชัดกันไหมนี่นะฮะ จะมีสองเสานี่เห็นไหม นี่ แต่ว่าค่อนข้างไอ้ตัวนี้เวลาเรากางสูงๆแล้วมันจะบิด เห็นไหมครับมันจะแกว่ง มันจะแกว่ง มันเหมือนมันไม่มีขารับนะฮะ เวลาใช้งานมันก็จะอย่างเงี้ยครับ ถ้าเรากางสูงมากๆมันอาจจะไม่ค่อยเหมาะนะครับเราก็อาจจะต้องลดให้มันต่ำลงนิดนึง แต่ปกติเวลาเราแขวนตะเกียงเราคงไม่ได้แขวนสูงมากอยู่แล้วแหละผมคิดว่าน่าจะแบบเหนือหัวนิดหน่อยเห็นไหมฮะ มันจะโยก แต่ก็ดูแล้วก็ไม่น่าจะล้มนะคิดว่าไม่น่าจะล้ม อันนี้ของ Coleman Coleman นะครับ ง่าย Coleman ใช้งานง่ายครับ เห็นไหมฮะ จะมีข้างหลังเป็นล็อกเป็นล็อกเราก็แค่กดแล้วเราก็ปล่อยมันมันก็จะมีระดับของมัน นะครับ ซึ่งการใช้งานมันต่างกันอยู่แล้วล่ะ ถ้าเป็นของ Coleman เนี่ยมันจะมีปัญหาว่าเวลาเรากางไว้เนี่ยส่วนใหญ่เราจะชอบเดินเตะขามันเพราะว่าขามันกว้างนะครับ อ๋อขอบคุณมากครับต้องแขวนทั้งสองข้างจะได้ไม่เอียงข้างใดข้างหนึ่งก็คือต้องพกตะเกียงไปสองอันใช่ไหมฮะ <laughs> นี่นะครับเดี๋ยวผมลดลงมาอีกนิดนึง จะได้เห็นตัวปลายมันนี่ นี่ของ Coleman เห็นไหมฮะนี่ของ Coleman ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ แต่สองสำหรับของ Coleman แล้วถ้าท่านแบบว่าอยากจะแขวนสักสองอัน เราก็ต้องมี option เพิ่ม มันจะเป็นตัวนี้ครับ ของ Coleman เห็นไหมครับ แล้วก็ช่วยได้ จะได้แขวนได้สองอัน อันนี้ option ของมัน ใส่อย่างนี้ นะฮะ นี่ก็จะมี option ของมันอยู่ ก็หาซื้อได้ ก็สามารถใส่ได้สองอัน อันนี้ก็จะปรับได้ เราจะสูงเอาต่ำใช่ไหม ก็จะมี option ของมันอยู่ประมาณนี้ ก็ลองหาใช้ดูครับผม ทั้งสองแบบก็มีดีและมีเสียต่างกันไปนะฮะ แล้วแต่ว่าเราจะเลือกใช้แบบไหน ขอบคุณครับ พอดีวันนี้แดด <laughs> แดดอยู่ด้านด้านหน้านะ ทางนู้นมันส่องเข้าหน้าและหน้าเลยใส เดี๋ยวจะลองอ่า หุบลงมาแล้วเดี๋ยวจะลองเปรียบเทียบให้ดูอีกทีหนึ่งว่าความยาวความกว้างกว้างมันขนาดไหน ผมยังงงๆกับวิธีการหุบของมันอยู่เลย อ่าโอเค นี่ก็ไม่มีอะไรนะฮะ ก็จะเป็นลูกบิดธรรมดาล็อก ปรับ ปรับระดับได้ปกติ แล้วก็จะมีตัวนี้เป็นในก้าน ก็จะมีตรงปลายก็จะมีจุก ตัวนี้ไว้กันมันแทงทะลุนะฮะ ก็ใส่เข้าไป ของ Coleman จะสูงกว่านะ ผมยังไม่ได้วัดความสูงว่ามันสูงแค่ไหน ก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วล่ะครับ เดี๋ยวให้ดูขนาดเทียบกันก่อน ก่อนจะจบการรีวิวมันดูเหมือนของ Coleman จะสูงกว่า เอ้ย จะ จะ จะสั้นกว่านะครับ แต่ว่าเวลาเราใช้งานจริงแล้วเดี๋ยวของ Coleman จะยืดได้สูงกว่านะฮะ เพราะว่าเนื่องจากว่าตัวที่เป็นตัว Campingmoon เนี่ยมันจะฝังลงไปในดินอยู่ประมาณสักห้าสิบเซนนะครับ มันก็เลยทำให้เสามันเตี้ยกว่านะครับ นี่นะฮะ เห็นไหมฮะ พอดีตั้งกล้องแล้วมองไม่เห็น นี่นะครับ ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับสำหรับท่านที่จะหาตัว เสาไว้แขวนตะเกียงนะครับ ก็ Coleman ไม่รู้เห็นเมื่อกี้มีสมาชิกแจ้งผมว่าของหมดแล้วไม่มีของแล้วแสดงว่ารุ่นใหม่เข้ามาแล้วรุ่นเก่าก็คงจะหมดสต็อกแล้วล่ะ ผมเห็นตัวรุ่นใหม่รุ่นใหม่รู้สึกจะเป็นสีแดงหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ ตัวนั้นดูเหมือนขาไม่ค่อยแข็งแรงเท่าตัวนี้นะ ผมคิดว่านะ จากที่ดูรูปแต่ว่าผมยังไม่เคยได้ได้รับมาใช้งานนะ ก็ดูแล้วตัวคิดว่ารุ่นเก่าตัวนี้น่าจะแข็งแรงกว่านะครับตัวใหม่มันดูเหมือนกับขามันสั้นกว่านะครับ ก็แล้วแต่วิธีการออกแบบของของของแต่ละรุ่นแล้วกันนะครับ ส่วนตัวนี้เป็นสแตนเลสนะครับสแตนเลสก็คิดว่าก็คงจะทนทานพอสมควรนะครับ ก็สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านครับที่แวะเข้ามาชม นะฮะ ก็คุยกัน ง่ายๆสบายๆสไตล์พลพัฒน์นะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ